หลังจากนั้นเราก็ได้ชื่อหมู่บ้านมาแล้ว เราสร้างหอพักสำหรับสาวใช้ แล้วดากาก็นำไก่เข้ามาเป็นจำนวนหนึ่ง เราเลยต้องทำเล้าไก่ ในขณะที่เผ่านางฟ้าคนใหม่ทั้งสาม ทันทีที่พวกเขาคุ้นเคยกับการอยู่ที่นี่แล้ว พวกเธอก็มาหาฉัน เชิญสั่งมาได้เลยค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองค่ะ ฉันจะพยายามรวบรวมข้อมูลให้ดีที่สุด แต่เป็นสมาชิกของแต่ฉันเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน ฉันหมายถึงหัวหน้าหมู่บ้าน ให้ความสำคัญกับการทำฟาร์มมากกว่า แต่เดิมฉันพาสาวพวกนี้มาที่นี่เพื่อปกป้องหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ ตอนไวเบิร์นโจมตีเราครั้งที่แล้วเป็นเพราะเราประมาทเกินไป มันจึงมีโอกาสปล่อยลูกไฟออกมา เมื่ออย่างนั้นแล้วฉันจึงเรียกสามคนนี้มา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถึงพวกเราจะไม่สามารถถึงพวกเขาจะไม่สามารถหยุดไวเบิร์นได้แบบนั้น แต่อย่างน้อยพวกเขาก็เตรียมพร้อมเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยลงค่ะ มันเหมือนกับงานรักษาความปลอดภัยเลยแฮะ ก็ได้ ฉันจะไว้ใจพวกเธอก็ได้ ไวน์ทำเสร็จแล้ว เหมือนที่ฉันคิดไว้ จะเอาบางส่วนมาทดสอบดูและลูเทียก็มีความคิดดีๆด้วยการใช้ไวน์ที่ไว้ทดสอบมาใช้ในงานเลี้ยงต้อนรับ ดังนั้นเราจึงมีงานเลี้ยงใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ฉันได้ดื่มไวน์อร่อยแบบนี้ อ่า รสชาติดีมากเลย ฉันไม่เห็นรู้เลยว่าไวน์จะอร่อยขนาดนี้ ขออีกแก้วค่ะ นี่พวกผู้หญิงดื่มมากเกินไปแล้วนะ หัดยับยั้งชั่งใจตัวเองบ้าง ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่เหลือสองฉันนะสิ เออ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก มันรสชาติเหมือนกับไวน์ก็จริงแต่ฉันคิดว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น ท่านสามีเราลองมาเพิ่มไวน์ไร่องุ่นมากกว่านี้เถอะค่ะ นายท่านฉันอาจจะไม่เก่งเรื่องการทำฟาร์มแต่ฉันจะช่วยทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ค่ะ เดี๋ยวนะ ลูอยู่ไหน อ่า เธอเมาแล้วล่ะ ไหนบอกว่าคอแข็งไง ไวน์ก็นิยมในหมู่สุนัขเหมือนกัน และมีฉากหายากของสุนัขฉันหมายถึงหมาป่าเมาอะนะ ฉันรู้สึกว่าหมาป่าเริ่มพยายามปกป้องไร่องุ่นขึ้นมากขึ้นแล้ว หรือว่าฉันคิดไปเองนะ เรามีแขกล่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เสื้อผ้าของเขาดูดีมากเลย เขาน่าจะมาจากตระกูลขุนนาง ถึงเขาจะเหมือนมนุษย์แต่เขาไม่ใช่ เขามาจากเผ่าปีศาจครับ ผมเป็นคนรับใช้ของท่านราชาปีศาจครับ ผมขอพบตัวแทนหมู่บ้านได้ไหมครับ ผมเองล่ะครับ อ่า คุณนี่เอง ขออภัยที่หยาบคายครับ ผมชื่อบิเซล อ๋อ ผมฮิราคุครับ บิเซลนำเอกสารและสิ่งต่างๆ มาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคนเขาเป็นคนรับใช้ของท่านปีศาจจริงๆ แล้วก็ให้ของขวัญมาด้วย นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเราเป็นมิตรครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะครับ แล้วปีศาจต้องการอะไรเหรอ ราชาปีศาจต้องการพูดคุยเกี่ยวกับที่ดินผืนนี้ครับ มีแค่นั้นเองเหรอครับ ใช่ครับ เราต้องการให้คุณทราบว่าสิทธิอำนาจของเราในระดับหนึ่งครับ เราอาจเจรจาตกลงกันเช่นนั้น อ่า ผมเข้าใจแล้ว ที่แห่งนี้อยู่ในอาณาเขตของราชาปีศาจ มันอาจจะดีกว่าถ้าลองปรึกษาคนอื่นด้วย งั้นเหรอ พวกเขาปล่อยให้ฉันจัดการเองสินะ การเสนอเป็นคนแรกเป็นหนึ่งในฐานะของการต่อรอง ถ้าหากราชา ถ้าหากราชาปีศาจให้พวกเราอยู่ที่นี่ ฉันเสนอสิบเปอร์เซ็นต์ของการเก็บเกี่ยว เอ๊ะ มันจะดีจริงๆเหรอครับ เดี๋ยวนะ เขาแปลกใจเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ขอดูดาวหน่อยก็แล้วกัน งั้นก็ช่วยมาที่นี่ทุกฤดูหนาวเพื่อมารับมันด้วยครับ ผม ผมเข้าใจแล้วครับ ผมยอมรับข้อเสนอของคุณ เดี๋ยวนะ แค่นี้เองเหรอ นี่ส่วนหนึ่งข้อตกลงจะให้สิบเปอร์เซ็นต์ของการเก็บเกี่ยว แต่จำกัดเฉพาะเก็บเกี่ยวจากไร่เท่านั้น มันจะไม่รวมนมไข่น้ำผึ้งและแอลกอฮอล์แล้วนะ ผลิตภัณฑ์ก็ไม่รวมอยู่ในนั้นด้วย ถ้าหากราชาปีศาจต้องการถามอะไร ก็ให้ส่งพวกเขามาถามเลย เราจดข้อตกลงนี้ไว้ และให้ของที่ระลึกกลับไปด้วย เป็นไงมั่ง ก็ไม่เลว นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องรับผิดชอบและมาปกป้องเราแล้ว ถูกต้องแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น หูหู สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ ดูเหมือนว่าโดยปกติมากกว่านั้นหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่สามารถขึ้นไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย การเจรจาเป็นได้ด้วยดีไหมคะ มันกำลังบอกว่าเราไม่สมควรจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า เอ๊ะ หมายความว่าไง เนื่องจากเราสามารถเก็บเกี่ยวได้หลายปีต่อครั้ง และเนื่องจากพวกเขามาแค่ครั้งเดียวก่อนฤดูหนาว พวกเขาจึงไม่มีวิธีวัดปริมาณการเก็บเกี่ยวทั้งหมดได้อย่างแม่นยำ แล้วเราก็เพิ่งได้รับค่าการคุ้มครองจากทหารด้วยการจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ของการเก็บเกี่ยวนั่นค่ะ สมเป็นท่านหัวหน้าเลย จริงๆฉันก็ไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอก แต่ฉันตั้งใจจะทำข้อตกลงข้อตกลงที่เหมาะสมอย่างใสสะอาดมากกว่า บางทีโลกนี้อาจจะคิดแบบนั้น มันคงธรรมดาแหละมั้ง แล้วก็ของขวัญที่บิเซลให้เป็นสมุนไพรของแพทย์ที่มีประโยชน์มากเลย มันเป็นยาที่สามารถใช้ได้หลายอย่าง ใช้ทาได้ด้วย ปราสาทของราชาปีศาจบิเซลเป็นยังไงบ้างคำตอบของพวกเขา พวกเขาจะส่งของเก็บเกี่ยวมาที่นี่ให้ อะไรนะ พวกเขายอมรับมันเหรอ ทั้งๆที่เขาสามารถชนะไวเวิร์นได้เนี่ยนะ ใช่ พวกเขาเป็นคนคิดข้อตกลงนี้เองเลย มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ ฉันก็คิดงั้นแต่ไม่มีทางเลือกนอกจากตอบตกลง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เผ่านางฟ้าควรจะสูญหายไปแล้ว แวมไพร์ก็อยู่ที่นั่นด้วย แล้วมันยังไม่หมดนะ มันยังมีหมาป่านรกไฮเอลฟ์อยู่เป็นจำนวนมากเลย แล้วยังก็มีลิซาร์ดแมนและพวกยักษ์อีกด้วย ถึงมันจะยากที่จะเชื่อก็เถอะ คนที่นำฉันไปคือหนึ่งในนักฆ่าของเผ่านางฟ้า มันทำให้ฉันกลัวโคตรๆ มันยากที่จะเชื่อเลยนะ แต่ด้วยคนพวกนั้นไม่แปลกเลยที่พวกเขาจัดการไวเวิร์นได้ ใช่แล้ว และคนที่มีพลังแบบนั้น และพวกเขาก็เสนอข้อตกลงเพื่อยอมรับสิทธิอำนาจของเราด้วย ทั้งๆที่ไม่ต้องยอมรับก็ได้ มันแค่ แต่เราควรเดินอย่างระมัดระวัง โชคดีที่ตัวแทนของหมู่บ้านเป็นคนน่ารักและเป็นคนพูดง่าย และยังให้ฉันนำของที่ระลึกกลับมาด้วย ไหนมาดูซิผลไม้เหรอ มันคล้ายแอปเปิลเลย แต่รูปร่างมันสีดีกว่าเยอะ เฮ้ย อย่ากินโดยไม่รับอนุญาต ทดสอบพิษไง หืม มันค่อนข้างดีเลยล่ะ ไม่สิ มันอร่อยโคตรๆ มันดีจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อนายเลยฮึผ้านี่มันทำจากใยของแมงมุมปีศาจ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทียบกับขนาดของมัน มันอาจจะเป็นแมงมุมปีศาจขนาดใหญ่ด้วย แมงมุมปีศาจเหรอ ลางสังหรณ์แห่งความตายน่ะนะ คงไม่ใช่ตัวที่ราชาปีศาจสู้ด้วยเมื่อร้อยปีก่อน แล้วจบลงด้วยการเสนอกันหรอกนะ ก็ดูขนาดของผ้านั่นน่ะสิ ฉันว่านายเข้าใจถูกแล้วล่ะ เขาหรือว่ามันเป็น หรือว่ามันเป็นผ้าที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนนะ ถ้าเป็นงั้นก็คงดีแหละนะ แต่นายใช้ผ้าเก่าๆที่เก็บไว้เพื่อเอามาห่อผลไม้เป็นของขวัญเหรอ ไม่แน่นอน ถ้างั้นหมายความว่าแมงมุมปีศาจตัวใหญ่นั่นอาจจะอาศัยอยู่ที่นั่น ถ้ามันเป็นไปจริงแล้วก็จากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะลาออก เดี๋ยวสิ นายคือผู้สูงสุดของราชาสวรรค์ทั้งสี่ไม่ใช่เหรอ นายเป็นหัวหน้าไม่ใช่หรือไง แล้วนายวางแผนจะหนีงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันจริงจังนะ นายน่ะอยู่ที่นี่ซะ เดี๋ยวให้ฉันไปด้วย แมงมุมปีศาจตัวใหญ่ ชื่อของมันคือซาบูตัน